ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรที่ชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อาทิ สำนักงานนิรภัยทางทหารอากาศ กองทัพอากาศ สภาคริสตจักรในประเทศไทย และโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นักศึกษาวิชาทหาร วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม ที่เป็นจิตอาสา อำนวยความสะดวกแก่ผู้ไปลงนามถวายพระพร เจ้าหน้าที่บำนาญสภากาชาดไทย สมาคมการบินอากาศยานเบาพิเศษพัทยา มูลนิธิสงเคราะห์และพัฒนาเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสและพระสงฆ์ผู้อุปถัมภ์ถวายเป็นพระกุศล จากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจำนวน 41 รูป ระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 มกราคม 2566 ณ วัดระฆังโฆสิตาราม โดยสำนักพระราชวังได้จัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสำหรับผู้ไปลงนามถวายพระพรตามแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 โดยประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th